สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าครัวทำ ปลาดุกทะเลผัดฉ่าครับ หรือปลามิหลังผัดฉ่าปลามิหลังนี่ ภาษามลายู ที่ใช้เรียกทางแถบภาคใต้แล้วทางอินทางภาคกลางหรือว่า ไอ้ภาคใต้ตอนบนอะเขาเรียกว่าปลาดุกทะเลครับ ดุกทะเลผัดฉ่า ตั้งน้ำมันเดือดแล้วก็ใส่พริกกระเทียม ผัดเนื้อปลาดุกใส่ให้ ผัดแล้วก็สุก เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับ ครับ ใส่กระชายลงไปใส่ ซอสน้ำมันหอยใส่ จุน ซอสฝาเขียวน้ำปลาน้ำตาล เอาชิมรส ให้ปลาสุกนี่ก็ใช้ได้แล้วเหลืออีกหน่อยนึงที่ก็คือใบโหระพา ใส่โหระพาแล้วก็เรียบร้อยเลย ก็ชิมรสตามชอบครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดุกทะเลผัดฉ่าครับหรือว่าปลามิหลังผัดฉ่า เมนูนี้ครับ เท่านี้ครับ